Hell อยู่กับเกมเดิมในใน chapter หนึ่งเราทำความน่ากลัวตลกชิบหาย
เจอ
เออ
เล่นเกมผียังไงให้ไม่น่ากลัว
เออไม่พูดเยอะไปกันเลย Chapter two
Chapter two.
ว้าว คำเตือน
This game is
เกมนี้มีแสงและ
right and game
jump scare ว้าว Chapter สอง
ว้าวว้าวที่เดิมที่เราเคยอยู่
มาโผล่ในตำหนักโชกุน
เดี๋ยว นี่ปิดนะจุ
แล้วเราต้องไปไหน
ไปทางนู้นไง
งั้นเราก็ไปกันเลย มึงคือใครเอามึงถามใครอ่ะ
ได้คือใคร ทีวี
มึงถามใครอ่ะ มึงคือใคร
เรียกของนายยังไงล่ะตัวอะไรวะนะ
ว้าว ไหนวะ เมื่อกี้มันเดินผ่านหน้ากูกูมองไม่เห็นไอ้เหี้ย รอบนี้เราวิ่งไม่ได้ด้วยประเด็น โอลิป เอ้า ว้าวสุกับ ว้าว ไปหาของเลยพี่ เดี๋ยวกูจุก เออ
มันไล่กูอยู่
อ้าว ว้าว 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 น่ากลัว ว้าว โอ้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 ภาษาญี่ปุ่นเต็มหน้ากูเลย โอ้ โอ้
ขึ้นมาเอาคีย์
เดี๋ยวจุก
ขึ้นมาด้านบน
เดี๋ยวจุก
ยา
อ้าวมันไปไหนแล้ววะ
มา อยู่ด้านบน
เราต้องเอาคีย์ไปเปิดเลยวะ
ของก่อน
เราต้องเอาคีย์เปิดเลย เอาเอา
ต้องหาขี้ให้ถูกที่ได้ที่เจอ
อ๋อผีมันหลอน กูทำผีหลอน วู้ฮู้
นี่นะ
วู้ฮู้เดือดเจี๊ยกวู้ฮู้
ชอบที่หรือเปล่า
วู้ฮู้เดือดเจี๊ยกวู้ฮู้ มันบักไปแล้ว มันบักไปแล้ววู้ฮู้วู้ฮู้ วู้ฮู้ come on boy
รอรอไปฝั่งนู้นหน่อย นั่นแหละไปฝั่งนู้น จะไขกุญแจ
ใครเสร็จยัง
ยังยังยังงั้นกูต้องไปไขฝั่งนู้นกูต้องไขฝั่งนู้นขึ้น
มานี่
ไป
มึงมานี่ มึงมานี่ โอ้ กูเข้าใกล้มันไม่ได้ โอ้ พี่มันตามมึงพี่
ว้าว ว้าว
กูต้องไปประตูนู้นใช่ไหม หรือว่าอะไร
น่าจะต้องขึ้นข้างบนแล้วเพื่อน
อ่ะ กูจูให้อยู่เนี่ย โอ้โห
วิ่ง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 เดินขึ้นข้างบนเลย
มันวิ่งไม่ได้ มันวิ่งไม่ได้ กูจะจุกโอ้กูต้องจุกมันใช่ไหม
ประมาณนั้นนี่ไงเปิดแล้ว
เออเดี๋ยวกูจุกมันแป๊บนึง มา มันไม่มา กูจุก จุก จุก จุกกันเทพ
เจี๊ยก
จุก
สวย
จุก let's go อะไรอ่ะ
อะไร
for the doll เฮ้ยเฮ้ยสมุดเออกวาดไม่เป็นเออช่างแม่งแล้วกัน อะไรวะ They run just right you
เขาชอบนายนะ
ทำไมถึงชอบกูอะ อะไรวะ
เอ๊ะ
เฮ้ย <coughs> มองไม่ทัน
เอ๊ะมาอยู่อะไรตรงนี้
<coughs> เอ๊ะ
เอ๊ะ อะไร
ว้าว ตกลงไปคงได้แบบชีตแน่นอน
เออตะกี้ตัวอะไรอยู่หรือ
ปล่อยมันละกันกูมอง
เกือบล่วง
ดีนะกูคือโปรเปเปอร์ในการคุมสติ เฮ้ยเฮ้ย นี่มัน
จบ
โยก
จบ
โยกโยกให้มันหลุดโลก ว้าว อะไรอะ อะไรวะ flight คืออะไรวะ
ไม่รู้สึก
flight อะไร
เฮ้เห็นมากูไหม
ว้าวโชกุน
ซูซานโนโอะ
โชกุน จูงมันจูงมัน
แล้ว
โอ้โหมันตามหลังกู จู จูซิกแซกจูซิกแซกจู เปิดประตู จูจูจูซิกแซก เอา เอาพี่แกหายตัวไปแล้วหายตัว
ประตู ตัวยินโด ไปซ้ายดีกว่า
โอ้ประคำโชกุน รอกูด้วย
ว้าว ว้าวเฮ้ยคาถาอัญเชิญ
เฮ้ยคาถาอัญเชิญ
ไม่มีผีเสื้อ
อะไรวะ
ไม่เก็บผีเสื้อได้เลย
เก็บทำไมวะ มึง เฮ้ยมึงรอกูก่อน
มันไม่มีเค้ก
เราสัญ เราสัญญาว่าจะ
ประตูสีเขียวมันต้องใช้อะไร
ไปด้วยกัน
ต้องใช้ผีเสื้อ ประตูสีเขียวต้องใช้ผีนี่ไง
อ๋อแล้วไงต่อ อะไรวะ
เปิดแล้ว ใช้ผีเสื้อในการเปิด make sense จัด
เมจิกเออ
นะเชียว ไอ
อะไรวะ
โอเค F F V R Open up
ไปกันเถอะอย่าไปสนใจเขาให้เขาข้อแบบชาวล็อกต่อไป อะไรวะ Open the door
ไง
Help me Help me เปิดประตูไงวะ
อุ้ยใช่ดี
โอ้ ย เอาเอาเอาจบแล้วเหรอ อะไรวะคือเกมตั้งใจให้กูตายหรืออะไร
น่าจะประมาณ ขวามีอะไรวะ
อะไรวะ a butterfly
อ๋อไม่น่ามีอะไร
โอ้ไม่น่ามี
แค่เซเว่นยาคูนะ
อะไรวะ a butterfly ก็กูเปิดไปแล้วอะ อะไรวะเขาบอก help me แล้วฆ่ากูคืออะไรเว้ย magic
อะไร
โอ้ magic ไม่ต้องไป โอ้โห สู้กับ มันคงเป็นพื้นที่โล่งๆมึงเชื่อกูไหม
ก็ต้อง ไปเอา butterfly
เราอยู่ไหนอะ อะไรวะเออ
ใช่ใช้ผีเสื้อ
เชื่อผีเสื้อ อะไรวะกูเข้าไปแล้วกูก็โดน jump scare แล้วกูก็เดย
นิ่งเลย
สรุปก็คือต้องไปทางเดิมใช่ไหม
ใช่ ต้องเดินมาเอาอันนี้แล้วก็ไปเปิดตรงนั้น
อะไร Open the door ก็เขาบอก Open the door อะ
ก็ต้องเดินกลับไปเพื่อใช้ไอ้เหี้ยนี่ Open the door ใช้ผีเสื้อเกมที่ make sense มากใช้ผีเสื้อเปิดประตู ยัดผีเสื้อเข้าไปใน
อ๋อ อย่า magic ไง
Magic โอ้สว่าง
พอเข้าไปปุ๊บเข้าไปปุ๊บก็เอื้อใช่ไหม
Loading pathway
Loading paste with อะไรอะอะไรวะ ตาผีเสื้อ ว้าว
อ๋อน่ะ
ว้าวเฮ้ยนี่มันการเล่นปากูอะ
ปากกัวปากกัวที่โดดไม่ได้
อ๋อตอนนี้อ๋อตอนนี้เราวิ่งได้แล้วตอนนี้เราวิ่งได้ตอนนี้เราวิ่งได้แล้ว
อ้าววิ่งอะไรอ้าว ตามที่เมื่อดีแล้ว
เฮ้ยนี่มันต้นซากุระ
เห็นเสมมงจากกูนะ นี่นะไม่เด้ เฮ้ยไม่นะ
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเมยคุณเฟิร์ม คุณเฟิร์มก็เตย
อะไรเนี่ย อ๋อสะพาน ตก
อะไรวะ อะไรฟูวิบัตเตอร์ไฟ โอ้ อุ้ยดูสันสิพี่ว้า
ซูซานโน
ว ว้าว ว้าว
ไอซูซานโน
ว้าว ว้าวเขาไปไหนอะตามเขาไปพี่ว้าว
ความสง
ทำไมเราต้องตามเขาไปใช่ไหม
บ
ตามเขาไปอย่างหักและหึงหวงใช่ไหม อ๋อก็ไม่มีอะไรอยู่ดี
อ้าวลงน้ำไปแล้ว
โอ้เปิดเร็ว
ไม่มีเรื่อง
บัตเตอร์ฟลายเก็บมาดิพี่ พี่เก็บมาดิพี่ ไหนวะไหนวะคือดูหน่อยบัตเตอร์ฟลาย ดูบัตเตอร์ฟลาย
เต็มโบซากุระอีกแล้ว
เออ ใครจะไปรู้เราอาจจะเจอคามูระแดนกันเถอะ
แป๊บนึงเดี๋ยวมา
โอเคเรามาถึง The Doll
อ๋อใช่ลืม
เออมึงลืมเปิด The Doll ว้าว อับบัตเตอร์ฟลาย
ว้าว
ว้าวเข้าวงกตอีกแล้วอ่ะ
อ้าวเขาวงก็อีกแล้ว
เออขวาร้ายซ้ายอัปปี งั้นไปทางที่อัปปีแล้วกัน
โอเคตัน
โอเค จริงไหมไอสัตว์กูพูดตรงๆเลยขวาร้ายซ้ายอัปปีไง อัปปีจริงๆวะล่ะ เกมมันคงเกมมันคงบังคับให้เราไปทางขวาแล้วสินะ
ตัน
เฮ้ยเฮ้ยไฟติดเฮ้ยเฮ้ยกระทรวงการไฟฟ้าไม่จ่ายเงินเขาไม่จ่ายเงินเลยพี่เขาไม่จ่ายเงินไฟฟ้าว่ะแย่เนาะ
เย่เย่
เออแย่ว่ะ
อย่าลืมเอาตังค์ไปจ่ายค่าไฟกันนะครับ
เดี๋ยวสมัยนั้นก็ใช้เงินอะไรวะ
โอ้
ว้าว
เย็น
ว้าวกลับมาโรงเรียนอีกแล้ว ว้าวว้าวโอ้โหดูนั่นสิ
อ้าวกลับมา แค่กุลาไม่ค่อยดีเลยวะ
เออรู้สึกรู้สึกข้างหน้ามันรู้สึกมันจะมีพระเจ้ารอเราอยู่นะ เต็มตัวเลยพี่น้องโอ้โห my god อ่ะ
ไม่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 ต้องพยักหน้าขึ้นมา
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่
เฮ้ยนี่มันโรงพยาบาล
เฮ้ยโฮเปล stop
โรงพยา อี
โอ้
อีโอ้
โอ้โอ้ โอ้ โอ้ กูว่าเราไปกันเถอะอย่าไปเสีย
อะไร
ไม่มีอะไร
นี่อะไร
โอ้ประตู the door โอ้โอ้
โอ้งั้นไม่ดีเลยนะคุณคน
โอ้ โอ้เขาเขาไปเรียนวิชาอะไรมาเนี่ย โอ้ my god
มีอะไร ขวาลายซ้ายอัปรี
เอ้ามึงไปนู่นแล้วโอ้โห
เดินมา
ไม่ถามกูเลย
สัมผัสได้ครึ่งเข้าวง กูได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ
อะไรคนร้องไห้อ่ะฮือฮือฮือสักอย่าง ว้าว เขาวงกตอ่ะ
เดี๋ยวรอดูก่อนกูไม่ไว้ใจทางอีกกูว่าแล้ว
โอ้มันไปแล้วมันไปแล้ว มันไปแล้ว ใช่มันไปแล้วพี่ใช่ เอาทำไมมึงเงียบวะ What the fuck
คู่
คูไปเร็วอย่าช้า ก่อนที่มันจะมาแดกหัวเรา โหมันวิ่งเร็วมากเลยรอบเนี้ย
แม่เชนี่อ้อม ใช่มึง
กลับมาอยู่กลับมาอยู่กับมึงอ้อมึงหาย
หมูเดินใหม่
มึงหายไปไหนวะ
กูแตกไง
เดินไกลไหม หนทางอีกยาวไกลพี่ คือถ้าไปนี่คือเราก็โดนคู่อ่ะเออแล้วก็ก็ โอ้
กูขอตังค์
โอ้ทางตัน กลัวเรามาโดนเรากลัวเราโดนมันแดกหัวแน่เลยโอ้โอ้ รีบจุโอ้ โอ้พี่ stamina กูจะหมด ได้ key มาแล้วใช่ไหม
กูยังไม่เจอเฮียอะไรเลย
อ๋อเจอทางตัน
ขอตังค์อีก อะไรกูวิ่งกลับมา
อ๋ออ๋อแล้วกูเดี๋ยวบอกนะว่าต้องไปทางนู้นอ่ะ ตรงนี้ตันปะเนี่ยมันตันหมดปะเนี่ย
เดี๋ยวตะกี้อะไรทำไมตรงนี้มันโผล่ คุณคนไข้จะจับคุณหมอหักคอไม่ได้นะ ฮัลโหล
โอ้ โอ้
หวาน
สุดท้ายกูกลับมาที่เดิมอยู่ดี ใช่เหรอวะเมื่อกี้มีทางเชื่อมเหรอ โอ้ โอ้เชี่ยทางตัน
ขอตังค์
เราจะได้ไปไหนไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวกูรู้สึกว่าอันนี้ทางเดิม
เหมือนเราอ้อม เนี่ยคี
ไหนวะ Poking Key ไหนวะ
วิ่งกลับได้คีแล้ว
เอาเอาได้ key เอาได้
<laughs> วิ่งกลับแล้ว
key แล้วเหรอ
ไม่คีวิ่งดิ
เออได้ key แล้วเหรอกลับละกัน ตรงกลางเหรอไม่ใช่
มาตรงนี้
ถ้ายังเจออีกตัวกูกูจะบ้าตายแล้วนะไอ้เหี้ยถ้าแบบว่าท่านี้ยังมีอีกตัวหนึ่งอะ
ว้าว ไม่แน่นะ
ในที่สุดก็ได้ขี้มาแล้ว
อ่ากูว่ากูสัมผัสได้ว่ากูต้องลง
I did a key for I did the doll
โอเครู้เรื่อง
ว้าว ว้าว ว้าว
อ่า เราสัมผัสได้ว่าเราอาจจะเจออีกตัวจริง
ว้าว ใช่แล้วว้าว เอ๊ะ เอ๊ะ ว้าวเจอแล้วว้าว
ๆเอ๊ะ
ดูมาเดินกันดูดูเส้นทางมาเดินกัน
เออ
เดินทางซ้ายไหมไปทางซ้ายไปทางซ้าย
ไปซ้ายเลยไปซ้ายเลย
เอา
ออกขวา
เอามาดิ
มึงเดินไปเลยเดินไปเลย
ซ้ายเคลียร์ ไอ้เฮียนี่ เดินไป ใช่ไหมนั่นคือหนทางของลูกผู้ชาย
นี่ไง
พี่ พี่ กูจะหยิบคีย์มายังไงดีวะ มึงล่อมันได้ไหม
โอ้ โหอย่างไกล กูแตกแล้วเพื่อน
กูหยิบคีย์มาแล้วกูหยิบคีย์มาแล้ว
วิ่งมา กลับมาดังเดิม
กลับไป
วิ่ง
กลับไป
ได้ผีเสื้อมาแล้วใช่ไหม
มึงล่อมันหน่อย ได้มันเรา
มึงอยู่ไหน
กลับกำลังกลับไปกำลังกลับไปกลับมาเร็วกลับมาเร็วกลับมาเร็ว เร็ว
ผีเสื้ออ่ะ
นี่ผีซื่อ
เปิดประตู
อะไรวะแล้วกูได้ยินเสียงอะไรผ่านหน้ากูเมื่อกี้ ว้าว ยังมีอีกดอหนึ่งว้าว
ว้าว โลไม่
โลดิ้งวีเออนี่มันวัฒนธรรมญี่ปุ่น
เว้ย โอ้
โอ้โอ้มีไฟด้วยว้าว
วิ่งได้
ว้าว เขาให้เราดู
โอ้มืดมาก มืดมาก
โอ้มืดมาก
มืดไปไหน
อยู่นี่ คือเขาต้องการคือเขาต้องการสื่อเลยเราวะ
เอ้ย มืดมาก
เออ
สื่อว่ามันมืดมาก
สื่อว่ามันมืดมากอ่ะ Holy
นี่เห็นความเร็วของมันไหม
อะไรวะ โซวีแฟมิลี่ยูกูอะไรใช่ป่าวะ
เจอแกแล้ว
อ๋อเช็คกันแล้ว
ปวดเนี่ย
Wait a boy อะไรวะเขาเขามาแป๊บเดียวแล้วเขาก็หายไป ว้าว เขาวงโกดอีกแล้วอ่ะ
อีกแล้ว อีกแล้วไปทางนี้
ตามบัตเตอร์ไฟ เราต้องให้บัตเตอร์ไฟนำ แล้วสักพักเราก็จะเจอมัน
นี่
โอ้ map แล้วเราอยู่ส่วนไหนของ map วะ
ลองแคป
โอเคเราน่าจะอยู่ตรงจุดเริ่มต้นนั่นแหละใช่ไหม แล้วมึงมืดมากอะมืดจนกูมองไม่เห็นเลยเนี่ย
มาดูแมปก่อนไอ้เหี้ยมึงมืดเกิน ไอ้หนุ่มเอาตัวใกล้ๆดิเอาตัวถูมันเลยดิ
มึงมืดจนกูไม่ อ่ะกูถูไปแล้วอ่ะได้แค่นี้แหละ
แล้วถอยมานี่
มันได้ อ่ะได้แค่นี้แหละ
โอ้โห อยู่ดีก็อยากเสียห้าสิบ Robux ขึ้น
<laughs> ทำไมวะ ไปกันต่อเพื่อความมัน
แล้วแล้วแล้วถามจริงเราจะหาของจาก
มันให้เราหาอะไรอ่ะ
เราลองกลับไปจุดเริ่มต้นนี้จุดเริ่มต้นมีแผนที่ไหม
ไม่ใช่แบบไม่มีนาจา
เอ
เออ ไม่มีนาจา โอเคงั้นเราเริ่มจากทางขวากันไหมเอ้ยชี้ซ้ายไปเลยชี้ซ้ายไปเลย
ลองลองซ้าย
ชี้ซ้ายไปเรื่อยๆ ว่าแต่เขามงกตนี้มันคือ double ใหญ่ไม่ใช่เหรอวะ double ใหญ่กว่าเดิม
โคตรใหญ่
เอ๊ะกูได้ยินเสียงอะไรเดิน ว้าว ว้าวนี่เป็นห้อง Dark Soul โอ้
ก็เราควร
กูว่าไฟเราแม่งแบบโคตรทุเรศเลยรู้ตัวไหม
แป๊บนึง เต็มละ
ตามมา ตรงนี้ตรงนี้ กูขอละนะ ตรงนี้กูจะได้กูจะผ่านแล้ว อ่ะ เสียบเสียบ
เตียบ
ไป
เอ๊ะ
ลั่น โอ้ โอ้ in of chapter two
เอ๊ะ เย้
เออ
เฮ้ยไอ้สุซาโนะโอะ
ไอ้ หน้าตูด
You will never escape of.
มึง รู้ตัวไหม มึงทำให้กูเหนื่อย ไอ้ โอเคนะคุณผู้ชมจบไปกับคลิปนี้ที่แม่งโคตรจะนานชิบหายเลยอ่ะ
เหนื่อยมากฮะ
อืมสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของเราเผื่อจะมาอัด chapter สามคงจะมี มั้งนะ เออ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เหมือนเดิมสำหรับวันนี้สวัสดีครับรักน้อยแต่รักนานๆรักตลอดกาลนะจ๊ะ
บ๊ายบาย ยูเซนโบ